มีอะไรอยู่ในนี้ โอ้พี่น้อง อืม อย่าอย่าอย่าอันอย่าว่ามุ่ยเด้อ สวัสดีค่ะ เปิดคลิปด้วยอึ่ง มาจากบ้านแล้วค่ะ หลังจากที่กลับบ้านสงกรานต์นะคะ ไปไปเร็วมาเร็ว ไปสิบสาม สิบหกมาค่ะ อยู่บ้านสิบสี่ สิบห้า แล้วก็วันที่สิบหกกะมาค่ะเฮาบ่อยู่โดดนะคะ ไปบ้านก็คือไปหาราค่ะ ไปยามพี่น้องค่ะ เอาลูกเด็กน้อยไปส่งนะคะหลามุยก็ได้อึ้งมากคือจังทายให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะ ได้อันซื้ออยู่ เทิงเขา นั่นแหละค่ะ ช่วงสิลงเขาปากเนาะ อึ่งสด อัน จังใดล่ะเอามาต้ม คลิปวิดีโอนี่ก็บ่ได้บ่ได้ว่าสิอันทรมานสัตว์หรือความรุนแรงหยังค่ะโดนๆมันมันมันมีเทียนึงเนาะค่ะได้มาแล้วเฮาก็สิต้ม ไม่มาม่ากันนะคะ เดี๋ยวเราไปหาวัตถุดิบกันค่ะ ตึงตึงตึง นะคะ วัตถุดิบก็จะเป็น ใบมะขามอ่อน ต้นบักขามมันก็แห้งจ้ามันแห้งแล้วดินมันก็เป็นแก่นๆเนาะมันก็สิมีใบซ้ำนี่จ้าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวฝนตกจักหน่อยมันก็สิแบบใบอัวงามกว่านี้อันนี้เราก็หากินเลยค่ะ หากินข้างรั้ว ค่ะต้มอึ่งแบบ ต้มง่ายๆสมัครผู้เฒ่าโบราณเพิ่นก็ต้มใส่แต่เกลือ ต้มใส่เกลือแล้วก็ใบมะขามอ่อนเท่านั้นค่ะแต่ว่ามื้อก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดอิหยังลงไปเกลือ แล้วก็ผงปรุงรสเนี่ยค่ะ ล้างล้างอึ่งให้สะอาดเพราะว่ามันอยู่ในดินทรายค่ะอ่างแล้วก็ถิ่มลงไปแค่ซิมเบิ่งเท่านั้นล่ะค่ะง่ายๆ นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ ลากันไปก่อนเด้อค่ะ มาต้มอึงมาต้มอึงสู้กิน เข้าสู่โหมดทำงาน พรุ่งนี้ก็ เฮ็ดงานค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องทำงานนะคะ ทุกคนต้องทำงาน มีงานทำค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมรับฟัง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ